สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เป็นยังไงกันบ้างวันนี้ สบายดีกันอยู่ไหม <coughs> ทำอะไรกันอยู่ในบ้านเอ่ย หาของทำกันเพลินๆเนาะ เสียงก็ <laughs> เสียงหายหาย ไม่รู้หายไปไหน ฝนมันตกสงสัยได้ไอฝน วันนี้เราจะมาให้มาดู homemade กันค่ะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ จะมาดู ว่า สะใภ้ Kingdom อะทำไส้อั่ว homemade แบบไหนมีอะไรกันบ้าง แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันสูตรง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก แล้วก็ จะมาให้ดูแบบว่าคือเตรียมคือเตรียมไว้บ้างแล้วแบบเร่งรัดอะ คือก็ <laughs> มันไม่มีเวลาเนาะก็เลยต้องต้องเตรียมไว้ก่อน แล้วก็ค่อยมาถ่ายวิดีโอลงให้เพื่อนๆดูเผื่อใครอยากจะเอาสูตรไปทำก็ก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าใครไม่เข้าใจก็ถามได้นะ ส่ง message มาถามได้นะ เราเดี๋ยวจะบอกสูตรให้ไม่ห่วงค่ะ ใครทำได้ก็ก็ดีเนาะจะได้เป็นความรู้ของตัวเองตอนอยู่บ้านแบบไปไหนไม่ได้ทำอะไรไม่ได้อะไรเงี้ยอีกอย่างก็คือหารายได้ได้ด้วยนะอ่าสะใภ้ Kingdom สะใภ้ Kingdom อ่ะก็หารายได้จาก homemade มาหลายอย่างนะ ไม่ใช่แค่เพิ่งทำเดี๋ยวเรามาดูกันว่าส่วนผสมที่จะให้ดูมีอะไร อ่าอันนี้เรามาดูส่วนผสมกันนะคะ ส่วนผสมไม่ยุ่งยากง่ายๆ แต่ว่าอันนี้จะมาให้ดูพริกแกงที่เราทำไว้แล้ว เราจะได้ ประหยัดเวลาด้วยเนาะ คือใครไปทำใหม่ก็คงไม่ยากเท่าไหร่ อันนี้ก็คือ เตรียมไว้แล้วค่ะ พริกแกงสำหรับทำไส้อั่ว homemade หารายได้พิเศษอยู่บ้าน ก็จะมีพริกแกงแบบนี้นะ อ่าเดี๋ยวมาดูพริกแกงแบบนี้ เดี๋ยวจะบอกส่วนผสมของพริกแกงอีกทีหนึ่งพริกแกงไส้อั่ว ก็แล้วแต่ ว่าทำมากทำน้อยแค่ไหน แล้วก็มี ผงยี่หร่า ผงขมิ้นค่ะ แล้วก็ มีซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็ น้ำมันหอยค่ะ น้ำมันหอย แล้วก็น้ำตาล แล้วก็เกลือนะคะ เกลือนิดนึง เกลือ แล้วก็จะมีนี่ค่ะ มีผักชีซอย แล้วก็ต้นหอมซอย แล้วก็มีใบมะกรูดซอยที่ที่หั่นใส่ถุงแช่ตู้เย็นไว้ ค่ะแล้วก็ใครจะใส่รากผักชีก็ได้นะรากผักชี แล้วแต่แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าที่เราผสมลงไปในอ่างเนี่ยตอนเนี้ยมีผสมอยู่ในอ่าง ผสมอยู่บ้างแล้ว <laughs> แค่แบบรวบรัดแล้วกันแล้วเดี๋ยวเรามาผสมทุกทุกอย่างรวมกัน แล้วเดี๋ยวจะมาบอกสูตรก่อนนะคะ สูตรก็ ไม่เยอะเนาะสูตรสูตรทำไส้อั่วก็ไม่เยอะ แบบง่ายๆ ก็จะมีสูตร ทำพริกแกงไส้อั่วก็มีพริกแดงเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ แล้วก็เผ็ดตามใจชอบนะ ใส่มากใส่น้อยแค่ไหน แล้วก็มีกระเทียม ส่วนผสมของพริกแกงถ้วยนี้ ผสมพริกแกงตัวนี้ก็จะมีกระเทียมมีหอมแดงมีตะไคร้มีผิวมะกรูดแล้วก็ข่ารากผักชีกะปิ แต่ยี่หร่าของสดเราไม่มีเราก็ใช้เป็นแบบนี้ที่ให้ดูนะคะยี่หร่ากับขมิ้นเราไม่มีของสดเราก็ใช้เป็นผงแบบนี้เอา แล้วก็มาตำทุกอย่างรวมกันให้ละเอียดก็คือไม่ต้องละเอียดมากก็ได้ เสร็จแล้วเเราก็มาเตรียม อีกส่วนผสมหนึ่งก็คือมีหมูหมูติดมันค่ะหมูติดมันแล้วก็หมูอันเนี้ย อันนี้ทำเยอะหน่อยก็จะใช้หมูประมาณ สองโลหรือสามโลอะไรอย่างเงี้ย ใช้สองสามโล ก็มา มีอีกส่วนผสมหนึ่งก็คือ นี่ นี่ ที่เรากำลัง ส่วนผสมที่เราจะมาผสมกัน นี่เลยค่ะ มาดู เดี๋ยวเราก็ จะมาผสม ผสมให้ดูกันว่าจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง เนาะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวผสมแป๊บหนึ่งนะ ใส่ของทุกอย่างลงในอ่างหมดเลยนะผสมกันในอ่างใครมีกะละมังใหญ่ก็ใส่กะละมังใหญ่ใครไม่มีก็ ล้างอ่างในครัวเนี่ยค่ะ ล้างอ่างในครัวให้สะอาด ก่อนที่เราจะเอาส่วนผสมทุกอย่างลงไป ก็ใส่ ซีอิ๊วขาว เดี๋ยวมาดูกันตอนที่เราผสมเสร็จแล้วเนาะตอนนี้ พักแป๊บหนึ่ง นี่เราก็ ใส่ส่วนผสมผสมกันพอเข้ากันดีละเดี๋ยวมาดูกันว่า หน้าตาเขาเป็นยังไง ดูกันนะหน้าตาเป็นยังไง อ่าเป็นแบบนี้ เป็นยังไงคะหน้าตาดีไหมสวยไหม เดี๋ยวเราก็จะมาผสมอีกนิดนึงแล้วเราก็จะไปชิมกันว่ารสชาติเขาออกมาเป็นแบบไหน เดี๋ยวเราต้องชิมก่อนที่เราจะเอาไปยัดใส่ไส้อยู่แล้วค่ะ นี่นะไส้ที่เราเตรียมไว้ เราต้องชิมก่อน ที่เราจะไปยัดใส่เราจะได้รู้ว่ารสชาติก็ออกมาพอดี ถูกปากถูกรสชาติเนาะ อันนี้อ่าเสร็จแล้ว อันนี้เราก็ลองเอาไปเข้าไมโครเวฟดูว่ารสชาติเขาจะออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาลองดูว่าพอดีหรือยัง ใช้ได้ค่ะ เผ็ดเค็มหวานพอดีไม่หวานมากแล้วก็ไม่เค็มมาก แล้วเดี๋ยวเราจะมา ผสมให้เข้ากันแล้วก็ใส่ภาชนะไว้แล้วเดี๋ยวเราจะมายัดกันค่ะ เป็นยังไงคะไส้อั่วที่ผสม เราหมักเขาไว้ทิ้งทิ้งเขาไว้สักแป๊บหนึ่ง ก่อนที่เราจะมายัดไส้เนาะเนี่ยเราก็หมักทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่ง ให้เขาแบบว่า เครื่องผสมกันดี แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยมายัดต่อ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมไส้ไว้ค่ะ เตรียมเตรียมไส้ไว้เพื่อที่จะเอาไว้ยัดไส้อั่ว อ่านี่ค่ะมาแล้วค่ะ หลังจากที่เรา หมักเขาทิ้งไว้ ก็จะได้ กระมังใหญ่ๆอย่างนี้เลยเนาะ เป็นยังไงคะหน้าตา พอใช้ได้ไหมคะ homemade แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลงมือยัดยัดไส้อั่วกัน แล้วก็นี่เครื่องยัดค่ะ เครื่องไม่ใหญ่เท่าไหร่แบบ homemade กันเนาะ เครื่องเล็กๆ เดี๋ยวเราเราจะมายัดกันดูว่า จะออกมาเป็นแบบไหน ไส้เราก็ไม่ใหญ่เกินไปไม่เล็กเกินไป แบบพอดีพอดีเนาะ เดี๋ยวเรามาลองกรอกในเครื่องกัน ไม่รู้ว่าเพื่อนน่ะ ดูทันหรือเปล่า ส่วนผสมที่บอกไปอะเนาะ เดี๋ยวเรามาบอกส่วนผสมกันใหม่ก่อนที่เราจะยัดแล้วกัน ส่วนผสมพริกแกง พริกแกงแล้วก็ส่วนผสมของไส้อั่วก็มีต่างหาก ส่วนผสมของพริกแกงก็จะมีพริกแดงเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ แล้วก็กระเทียม กระเทียมหนึ่งถ้วยเล็ก หอมแดงหนึ่งถ้วยเล็ก ตะไคร้หนึ่งถ้วยใหญ่ ผิวมะกรูด ข่ารากผักชีกะปิ ยี่หร่ากับขมิ้น เราไม่มีของสด เราก็ใช้ของแห้งแบบนี้แทนค่ะ เป็นผง ใช้เป็นผงแบบนี้แทน ก็สะดวกดีเนาะ กับ homemade ง่ายๆ เราก็ไม่ต้องไปสรรหาของสด เพราะว่าก็หายากอยู่ต่างประเทศเนาะ แล้วก็ ที่เครื่องที่ต้องเตรียมสำหรับไส้อั่ว พริกแกงก็เสร็จแล้ว อันนี้เครื่องที่เตรียมสำหรับไส้อั่วก็จะมาบอกอีกทีนึงชัดๆ ก็คือมีเนื้อหมูประมาณ สองสาม โล แล้วแต่ปริมาณเนาะ ใครทำมากทำน้อย อ่า แล้วก็มีต้นหอมผักชีซอย สองถ้วย สองถ้วยก็จะเป็นถ้วยแบบนี้นะคะ ถ้วยเนี้ยค่ะ เห็นไหม เนี่ยค่ะ สองถ้วยแบบนี้ ต้นหอมสองถ้วย ต้น ต้นผักชีซอยสองถ้วย แล้วก็ ผิวมะกรูด ผิวมะกรูดก็ ผิวมะกรูดซอยเป็นถ้วยขนาดนี้นะคะ หรือจะเป็นถ้วยแบบ แบบเมื่อกี้ก็ได้ แต่เอาเป็นครึ่งถ้วย เศษสามส่วนสี่อย่างเงี้ยค่ะ เศษสามส่วนสี่ ก็ผงยี่หร่าสองช้อน ผงขมิ้นสองช้อน น้ำตาลทรายสองช้อนโต๊ะ อ่า แล้วก็ผงปรุงรส ผงปรุงรสก็จะเป็นแบบนี้ ใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่ก็ใส่ก็มีรสชาติก็ก็ไม่มีอันตรายอะไรเนาะ ทำจากพืชผัก นี่นะ ผงปรุงรสสองช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายสองช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวสองช้อนโต๊ะ เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันหอยสี่ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวเราจะใส่มากใส่น้อยแล้วแต่เรา เพราะว่าเราก็ไม่อยากให้เขาเป็นน้ำตอนที่เรายัดเขา ก็จะให้เขาแห้งๆหน่อยอย่างเงี้ย เราก็จะใช้เกลือแทน เราก็จะใส่ซีอิ๊วขาวแค่น้อยๆลง น้ำตาลทรายแล้วแต่คนชอบหวานหรือไม่ชอบหวาน ถ้าไม่ชอบหวานก็ใส่น้อยลง ช้อนโต๊ะหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งหรือสองช้อนโต๊ะก็แล้วแต่ แล้วเราก็มาชิมดูเข้ามาในไมโครเวฟชิมดูก่อนที่เราจะมายัดไส้ ก่อนที่เราจะหมักเครื่องทิ้งไว้แล้วก็ยัดไส้ ก็คือตรงนี้กระบอกยัดไส้เนาะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันตอนยัดอีกอีกนิดนึงนะคะ แป๊บนึงค่ะ อันนี้ใส่ไส้เสร็จแล้วนะคะ ใส่เรามาใส่ไส้กันเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ไส้เสร็จแล้วเราก็เตรียมเตรียมปั่น ปั่นเครื่องใส่ไส้แล้ว แต่ว่าก่อนที่เราจะปั่นเราต้องเตรียมไม้จิ้มฟันไว้ก่อนนะคะ ไว้จิ้มเขาเผื่อมีลมค่ะ มีลมจิ้มเอาลมเอาอากาศออกจากไส้ จะได้ไม่ป่องแล้วแตกเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ เป็นไงคะไส้อั่วนี่อันนี้ตอนยัดเสร็จแล้วเนาะหนึ่งขดได้หนึ่งขด เราจะทำเล็กหรือใหญ่แล้วแต่เรานะคะ อันนี้จะจะเป็นท่อนก็ได้แต่ละมื้อก็ได้ อันนี้ตัดเป็นทำเป็นขดๆแบบนี้ก็ได้ ก็จะได้ออกหน้าตาออกมาแบบนี้เนาะง่ายๆเนาะไม่ยุ่งยาก เป็นไงคะสวยงาม homemade <laughs> ไม่ยากเท่าไหร่นี่เราก็ยังยัดไม่เสร็จนะ เดี๋ยวเราจะมายัดกันต่อ คลิปนี้ก็ ประมาณนี้เนาะถ้าใครไม่เข้าใจก็เดี๋ยวส่งมาถามกันใหม่แล้วกันค่ะ จะบอกสูตรให้ใหม่ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลิปหน้าเราจะทำอะไร แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ